เมื่อเอ่ยชื่อถึงโรงเรียนบ้านหนองซอ หากไม่ใช่คนในพื้นที่ ก็แทบจะไม่มีใครรู้จัก หลายคนขับรถผ่านมาแถวนี้ ก็มักจะขับเลยผ่าน ไม่ทันได้สังเกตว่ามีโรงเรียนตั้งอยู่ค่ะ เอาละค่ะ เรามาร่วมเดินทางไปโรงเรียนบ้านหนองซอพร้อม ๆ กันนะคะ เราจะได้รู้จักและรักกันมากขึ้นค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุณฑลีปานหอม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองซอ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรายการหนองซอสตอรี่ค่ะ โดยเรามีวัตถุประสงค์หลักนะคะ ก็คือเพื่อให้ทุกท่านได้รู้จักโรงเรียนบ้านหนองซอของเรามากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองซอค่ะ
เราเข้าไปเยี่ยมชมโรงเรียนกันดีกว่านะคะ ว่าที่นี่เขามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ โรงเรียนบ้านหนองซอเป็นโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ ตั้งอยู่เลขที่ 92 หมู่ 6 ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ประจวบคีรีขันธ์เขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
เขียนอ่านอย่างเชี่ยวชาญ ไม่เป็นคนพาลพวกเราเป็นนักเรียนดี รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อยู่อย่างประหยัด พอเพียงพอมี ชมพูดำสัญลักษณ์โรงเรียนเรานี้ สร้างชื่อเสียงที่ ดีมาเนิ่นนาน มีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม ปรัชญานำจำได้ตลอดกาลช่วยก่อให้เกิดความรักนิยมศรัทธา รู้คุณค่าสืบทอดตลอดไป พวกเราเหล่านักเรียนโรงเรียนบ้านหนองซอ มุ่งมั่นไปเรียนไม่ย่อท้องาน รักความเป็นไทย เขียนอ่านอย่างเชี่ยวชาญ ไม่เป็นคนพาลพวกเราเป็นนักเรียนดี รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อยู่อย่างประหยัด พอเพียงพอมี ชมพูดำสัญลักษณ์โรงเรียนเรานี้ สร้างชื่อเสียงที่ ดีมาเนิ่นนาน มีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม ปรัชญานำจำได้ตลอดกาลช่วยก่อให้เกิดความรักนิยมศรัทธา รู้คุณค่าสืบทอดตลอดไป
โรงเรียนของเราได้ฝึกทักษะการประกอบอาชีพให้กับนักเรียน ภายใต้โครงการผลิตภัณฑ์ต่างๆ โครงการผลิตภัณฑ์ต่างๆ เหล่านี้ล้วนมีประโยชน์กับนักเรียนมากเลยค่ะ เพราะนักเรียนสามารถนำไปฝึกทักษะอาชีพ เพื่อต่อยอดอาชีพในอนาคตของนักเรียนได้ และยังสามารถหารายได้ระหว่างเรียนได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของเรามีดังนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์คุกกี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่นักเรียนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่นักเรียนชอบทานนั่นเอง แถมผลิตภัณฑ์นี้ยังสร้างรายได้ให้กับนักเรียนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ น้ำพริกเห็ดเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของโรงเรียนค่ะ เด็กๆชื่นชอบเป็นอย่างมาก เพราะน้ำพริกเห็ดของโรงเรียนเราสด สะอาด แถมรสชาติอร่อยมากค่ะ โดยเห็ดของเราได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีในชุมชน ให้ก้อนเชื้อเห็ดมาเพาะปลูก นอกจากจะขายเห็ดสดๆแล้ว ทำน้ำพริกเห็ดก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ผลิตภัณฑ์ทองม้วน ผลิตภัณฑ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนหารายได้พิเศษระหว่างเรียน และสามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพในอนาคต โดยคณะครูที่รับผิดชอบได้เชิญวิทยากรมาให้ความรู้ และฝึกการทำทองม้วนให้กับนักเรียนด้วยค่ะ โครงการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก เป็นโครงการที่มีประโยชน์มากเลยทีเดียวค่ะ เพราะการใช้ตะกร้าสานจากเส้นพลาสติก ลดการใช้ถุงพลาสติกภายในโรงเรียน และยังสามารถทำความสะอาดได้ ใช้ซ้ำได้ แข็งแรง และยังสวยงามอีกด้วยค่ะ